สิ้นพระอาจารย์อิ้นครับ จันทรโคตร สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี สิบหก พรรษา วัดควนสระบัว ท่านมรณะวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที ณ วัดควนสระบัวครับ โดยงานบำเพ็ญกุศลศพครับ ของพระอาจารย์อิ้น โดยจะมีงานเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จนถึง สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีการประชุมเพลิงในวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมรุวัดควนสระบัวครับ ซึ่งทางพระอาจารย์ท่านไม่มีโรคประจำตัวครับ แม้ว่าท่านจะอายุ แปดสิบเก้า ปีแล้วก็ตาม จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย พระอาจารย์ท่านเกิดอาการล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุครับ โดยลูกศิษย์เนี่ยจะพาพระอาจารย์ไปส่งที่โรงพยาบาล แต่สุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์ท่านมรณภาพอย่างสงบครับ